สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม วันนี้จะมาตอบคำถาม FC นะครับ แฟนคลับครับผม เขาบอกว่าทำคูยางจะทำแบบไหน เป็นยังไง เขาถามมา อันดับแรกนะครับ คุณเอารถไถมาดันนะครับ ไถ ไถแล้วก็ดันให้เป็นคูอย่างนี้ คูสีขาวนี่ครับ เดี๋ยวเปิดแสงก่อน เป็นคูสีขาวอย่างเงี้ยครับ ทุกร่องเลยนะครับ ทำเหตุผลก็คือเราต้องการหน้าดินนะครับ ที่มีธาตุอาหารมาปลูกยางนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลูกยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีต่อมา ยางได้ 1 ปี 2 ปี 3 ปี ห้ามเกินปีที่ 3 นะครับ ให้ทำแบบต่อไป เดี๋ยวผมจะขอหยุดคลิปไปก่อน ให้พาเดินไปดูนะครับ ครับ มาถึงแล้วครับผม เดินใกล้หน่อย แล้วก็เอาแมคโครเล็กนะครับ มาจกแบบนี้ครับผม ขอถ่ายไกลๆหน่อยเด้อครับ ฮ้อนแดด จกแบบนี้ครับผม เห็นปะ จกเป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อก เพื่อหยัง เตรียมการครับผม เตรียมการเพื่อกรีดยางผาแล้งครับ ครับผม เตรียมการไว้นะครับ เพราะว่าหยัง ยางราคาหน้าแล้งมันสิแพงนะครับ เฮาสิมีล็อกน้ำไว้ให้ยางตลอดเลย มาบัดนี้เป็นวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองคือก็ตอบในคลิปเดียวเลยนะครับผม ครับผมมาถึงแล้วครับ อันนี้คือวิธีที่สอง คือใส่แมคโครน้อยจกเลยนะครับ จกเลย วิธีการก็คือเอาหน้าดินนี่มาไว้ตรงกลางคู ปึ๊บปึ๊บ เอาดินทางใต้ ส่วนมากสิเป็นหินแห่ หินแห่ สภาพแบบนี้ เอามาไว้เปอะข้าง เพื่อบ่ให้ดินมันสะ หน้าดินมันสะลง คิดภาพออกบ่ครับ บ่ให้หินสะ แล้วเจ้าก็สิได้ธาตุอาหารอยู่ ให้ยางครับเจ้าอยู่ตรงกลางนี้ คันผู้ใดต้องการที่สิปลูกข้าวใส่กับร่องยางจั่งซี้ คือผมก็เฮ็ดคูคันนาน้อยขึ้นทั้งสองข้างนะครับ คูคันนาน้อยขึ้นครับผม ทั้งสองข้างจั่งซี้ เห็นบ่ครับ โอเคครับผม แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ